หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราก็จะไปต่อ เอกสารทั้งหมดอยู่ที่
อืม
ค่ะ
ยับหมดแล้ว
นี่เรากำลังจะเข้าลาวจริงๆ นะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าลาว ขัดนั้นถอยมาทำไม ถอยมาทำไม จะจอด เราก็ต้องจอด นู่นนะ
ต้องต้องระวังนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องยืนที่ป้อมนี้
เนี่ยหน้ากระบะเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราจะลงยื่นเอกสารกันกุยสต็อป
โอ้ย เนี่ย ระวังแบบขูดนะ
อย่างนี้เลยได้ไหม
เออ
ต้องถอยกัน
อืมต้องลงไปทั้งคู่ไหมเนี่ย
ลงลง
เอกสารเอาอะไรไปไหมไม่ต้องนะ
เอาทั้งชุดนี่แหละ